สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาประกอบแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับผมทั้งหมด 4 เซลล์นะครับก็คือ 12 โวลต์นะครับจะตกก้อนละ 3.5 โวลต์นะครับโดยประมาณครับมาขั้นตอนแรกเราก็ต้องเอาเทปกาวแปะนะครับให้เป็นเซลล์เดียวกันก่อนนะครับ นี่ครับต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะแบตนะครับขนาด 200 แอมป์นะครับผม โอ้โหโคตรหนักเลยครับ นี่ครับก้อนหนึ่งน่าจะประมาณสัก 5 โลได้มั้งครับ ใจเย็นนะครับไม่ต้องรีบนะครับผม โคตรหนัก แปะเข้าไปนะครับผม นี่ครับเรียบร้อยนะครับผมทีนี้เราก็จะได้เป็น1ก้อนนะครับระบบ 12 โวลต์นะครับไม่ต้องแปลกใจถ้ามันใหญ่นะครับก้อนละ 200 แอมป์อนะครับก็คือก้อนนี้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 นะครับก้อนละ 200นะครับเอามันอนุกรมกันโวลต์ก็จะเพิ่มเป็น 12 นะครับแล้วก็แอมป์ก็จะเท่าเดิมนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมเลยนะครับก็คืออันนี้นะครับนี่ครับ Active Balance นะครับผมตัวนี้จะมีหน้าที่นะครับในการเกลี่ยไฟให้แบตทุกตัวเนี่ย มีกำลังไฟที่เท่ากันนะครับจะได้ไม่มีก้อนใดก้อนหนึ่งครับเสียก้อนนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับอันนี้นะครับเรียกว่า BMS นะครับผมอันนี้จะเป็นตัวถูกนะครับ BMS ก็คือย่อมาจากครับ Battery Management System นะครับเป็นตัวเช็คสภาพเซลล์นะครับก็คือ 1 2 3 4 นะครับจะเช็คทั้งหมด 4 ก้อนนะครับเพื่อดูว่าก้อนไหนก็ก้อนใดก้อนหนึ่งนะครับมีโวลต์สูงเกินต่ำเกินนะครับจะทำหน้าที่คล้ายๆกับตัว Active Balance นะครับแต่จะเกลี่ยไฟได้ไม่เท่าตัวนี้นะครับตัวนี้จะเกลี่ยไฟได้เร็วกว่านะครับส่วนตัว BMS นะครับอาจจะเป็น bypass นะครับออกไปนะครับไม่ได้เอามาใส่ก้อนอื่นนะครับทำให้เราเสียพลังงานตรงนั้นไปนะครับเราเลยต้องใส่ Active Balance นะครับอันนี้นะครับพอแพ็คแบตเตอรี่เสร็จนะครับเราก็จะมาดูตำแหน่งการวางตัว BMS นะครับแล้วก็ตัว Active Balance นะครับผมได้ทำการออกแบบไว้ก็คือนี่นะครับอันนี้จะเป็นของตัว BMS นะครับ BMS ก็จะต่อจากตรงนี้นะครับเข้าแบตก็จะพอดีเลยนะครับสายจะได้ไม่ต้องเพิ่มนะครับแล้วก็ตัว Active Balance ก็ไว้ข้างๆกันครับสายก็ไม่ได้ระโยงระยางมากนะครับนี่นะครับการต่อนะครับผม BMS จะมีตัว B ลบนะครับอยู่ด้านนี้นะครับผม B ลบนี่คือเข้าแบตขั้วลบนะครับแล้วก็ P ลบนี่คือเอาไปใช้นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับที่ต่อเข้าแบตนะครับก็จะไล่ไปเลยนะครับให้เริ่มจากนะครับสายดำก็คือสายนี้นะครับสายนี้นะครับจะต่อเข้าขั้วลบของแบตก้อนที่1นะครับแล้วก็สายขาวนี่ก็จะต่อเข้ากับขั้วบวกนะครับของแบตลูกที่1นะครับส่วนนี้ครับไล่ไปเลยนะครับสีฟ้าเส้นที่3นะครับก็จะต่อบวกของแบตก้อนที่2นะครับก็คือก้อนนี้แล้วก็สีเหลืองนะครับต่อกับแบตบวกก้อนที่3นะครับก็คือก้อนนี้แล้วก็สุดท้ายนะครับสีแดงนะครับก็จะต่อกับแบตลูกที่4นะครับนี่ครับก็คืออันนี้พอดีนะครับก็คือช่องที่เราเอาไปใช้นะครับเหมือนกันนะครับตัว Active Balance Active Balance ก็จะเริ่มจากสายดำครับแต่จะเปลี่ยนทางกันครับสายดำจะอยู่ทางขวามือนะครับส่วน BMS เมื่อกี้นะจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับนี่ครับก็ไล่ไปเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นขั้วลบนะครับเริ่มจากแบตอันที่1นะครับแล้วก็อันนี้เป็นแบตบวกอันที่1นะครับแล้วก็แบตบวกอันที่2นะครับแล้วก็แบตบวกก้อนที่3นะครับผมแล้วก็แบตบวกก้อนที่4นะครับผมอันนี้ก็มีเท่านี้นะครับไม่ยากเลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาแปะอันนี้เข้ากับตัวแบตเตอรี่ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะใช้กาว 3M นะครับ แล้วเราก็แกะกาวออกนะครับแล้วก็ไปแปะ แนะนำให้ใช้คัตเตอร์นะครับแกะกาว 3M งั้นแกะไม่ออกแน่นอน นี่ครับเราก็มาแปะตรงที่แล็กซีเราแปะเมื่อกี้นะครับเรียบร้อยครับอันนี้ก็เหนียวหนับแล้วครับโอเคครับแล้วก็มาขั้นตอนการทำ BMS นะครับ BMS อย่าเพิ่งแกะนะครับ BMS เราจะต้องทำสายก่อนนะครับเพื่อเข้ากับขั้วแบตแล้วก็ขั้วออกไปใช้นะครับเรามาลองวัดกันก่อนนะครับว่าจะต้องใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็ครึ่งนี้นะครับเราทำการตัดเลยครับ ครับแล้วก็เราก็ทำการปอกสายไฟนะครับผมวิธีการปอกสายไฟก็สำหรับใครที่มีครีมปอกสายไฟนะครับปอกเข้าไปเลยนะครับแต่อย่างงับเยอะนะครับเพราะมันไม่ใช่ที่ปอกสายไฟของสายเบอร์นี้นะครับ เราก็ค่อยๆนะครับอาจจะมีหลุดไปบ้างเล็กน้อยนะครับ นี่เราก็ปั่นปั่นปั่นนะครับแค่นี้ก็หลุดแล้วครับ นี่ครับสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือนี่เลยครับหางปลาเราต้องดูหางปลานะครับให้เท่ากับตัวน็อตขั้วแบตนะครับก็คือนี่ครับเราก็มา test ต้องเตรียมมาครับตัวนี้หางปลาแบบนี้ มันจะได้เข้าหัวง่ายหน่อยนะครับอันนี้ เราก็จะไว้อย่างนี้นะครับท่านี้เลย สายเราก็จะอยู่ในนี้นะครับแล้วก็ย้ำเข้าหัวสายไฟนะครับ นะครับแล้วก็ test ความแน่นนะครับถ้าเราไม่ชัวร์นะครับเดี๋ยวเราเอานะครับหัวบัตรกรีนะครับบัตรกรีเพิ่มนะครับ เราก็เว้นช่องเผื่อไว้ด้วยนะครับเมื่อกี้สำหรับสายไฟ อันนี้ครับเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็ได้แล้วนะครับผมก็จะทำการใส่ท่อหดนะครับให้รู้ว่าอันนี้เป็นขั้วไหนนะครับอันนี้ของเราเป็นขั้วลบนะครับเราก็ใส่เป็นสีดำสายเราเป็นสีแดงเราจะได้ไม่งงครับ แล้วก็ไฟแช็กลนนะครับเก็บสายให้แน่นขึ้นนะครับอีกชั้นหนึ่ง นี่เรียบร้อยครับผม แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ดูนะครับตัว BMS เราเนี่ยจะมีรูนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแบ่งสายไฟนะครับให้ส่วนหนึ่งนะครับเข้ารูไป ที่เหลือก็จะทำเป็นแบนๆอย่างนี้ครับสามง่ามนะครับผมเราก็จะไล่ตะกั่วใส่เข้าไปก่อนครับ ต้องใช้ตะกั่วเยอะนิดนึงนะครับสำหรับใครที่มีมวลเล็กก็ต้องเตรียมนิดนึงนะครับเผื่อไม่พอครับสายเบอร์ใหญ่นะครับต้องใช้ตะกั่วเยอะนะครับ โอเคครับสำหรับสายที่ต่อเข้าแบตนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราจะมาเข้ากันต่อที่สายที่ออกไปใช้นะครับก็คือ P ลบนะครับ ทีนี้ผมก็ใส่ หัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ1หัวเดี๋ยวรอเชื่อมเข้ากับ BMS นะครับเดี๋ยวใส่ ท่อหดก่อนนะครับ ลมแรงนะครับวันนี้โอ้นิวล็อก นี่ครับเราก็ได้สายลบแล้วนะครับ1นี่ผมมองเห็นวิธีการทำแบบใหม่แล้วครับดูแล้วครับนี้เราก็แบ่งครึ่งนะครับไม่ต้องเข้ารูแล้วครับทีนี้เราแบ่งครึ่งเลยครับผมแล้วก็ทำเป็นแบนๆหน่อยแล้วก็ประกบเลยครับนี่นะครับมันก็จะเป็นแซนด์วิชแบบนี้ครับประกบเข้ากับ BMS เดี๋ยวเราไล่ตะกั่วเพิ่มก่อนนะครับก่อนเข้าแผงบอร์ดนะครับผมสายนี้เป็นสายที่อยู่ในรถยนต์นะครับมันจะทนความร้อนสูงนิดนึงถ้าเป็นสายธรรมดานี่คือละลายไปแล้วนะครับที่นานแล้วก็ไล่ตะกั่วเยอะขนาดนี้ โอเคทีนี้เราก็เริ่มใส่เลยนะครับใน BMS แล้วก็แปะเข้าไปเลยเราไล่ตะกั่วในแผงก่อนนะครับ นี่เราก็ย้ำให้แน่นนะครับ นี่นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมทีนี้เราก็จะมาเช็คกันนะครับว่าจะมีไฟรั่วไหลหรือเปล่าบางทีอาจจะมีตรงนี้นะครับเป็นแผ่นอลูนะครับเป็นนำไฟได้นะครับไม่เชื่อดูนะครับ นี่นะครับผมจะเปิดมัลติมิเตอร์นะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับถ้าเราต่อแล้วไม่มีการข้ามเลนกันนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับก็จะไม่เกิดเสียงที่มันดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดนะครับ โอเคครับทีนี้เราก็เก็บรายละเอียดนิดนึงนะครับโอเคเรียบร้อยทีนี้เราก็แกะตัวนี้ได้แล้วครับแล้วเราก็ดูนะครับข้าง B ลบนะครับอย่าลืมนะครับ B ลบต้องอยู่กับแบตลบนะครับ B ย่อมาจากแบตนะครับตัว P น่าจะอะไรก็ไม่รู้ครับไม่แน่ใจ power หรือเปล่านะครับนี่นะครับเราก็เล็งนะครับ เราลองใส่ก่อนก็ได้ครับ เช็คให้ดีนะครับว่ามันเป็นลบหรือเปล่าทางนี้ก็จะมีเขียนอยู่แล้วนะครับว่าเป็นลบ ติดแม่งข้างๆไอ้นี้เลยครับ เรียบร้อยครับนี่เราก็จะมีสายลบนะครับที่เอาออกไปใช้งานแล้วก็จะมีสายบวกนะครับที่ต่อจากตรงนี่ครับโอเคทีนี้เราก็จะมาต่อ busbar กันนะครับนี่ busbar ก็จะเป็น busbar ทองเหลืองหนาตับงี้เลยครับ นี่ครับ ครับผมทีนี้เราก็จะเอา busbar วางนะครับบวกคู่กับลบนะครับแล้วก็ลบคู่กับบวกสลับกันไปนะครับ จนถึงสุดท้ายครับเราก็จะมาวัด โวลต์แบตกันนะครับ จิ้มไม่ถูกนะครับผมนี่นะครับได้ทั้งหมด 13.70 นะครับนี่นะครับออกมาแล้ว 13.63 นะครับผม ทีนี้เราก็เริ่มเข้าหางปลาเลยครับเราจะมาดูกันที่สายแรกเลยนะครับอย่าเพิ่งเสียบนะครับผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งเสียบใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัว Active Balance แล้วก็ BMS นะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากสายเป็นสาย B ลบนะครับเป็นแบตลบก่อนเลยสายแรกนะครับเราก็จะเข้าอันนี้ อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ สีดำนะครับไม่ต้องงงเริ่มจากสีดำก่อนเลย ทีนี้เราก็เอาหางปลานะครับที่เราซื้อมาดูนะครับว่าเราจะใช้ไซส์ไหนพอดีนะครับ นี่ครับที่ผมซื้อมาก็จะเป็นเบอร์นี้เลยครับ นะครับนี่ก็จะใหญ่กว่าน็อตนิดหนึ่งจะเป็นเบอร์16ครับอันนี้ซื้อมา5ตัวนะครับทั้งหมด เริ่มกันเลย อันแรกนะครับผมก็จะเอาตัว ท่อหดของอันเก่านะครับออกครับพอดีผมจะใช้เป็น ของท่อหดที่ผมใช้นะครับอันนี้มันแข็งไว้ครับมันบีบย้ำสายไม่ลงครับผมไม่ใช่ย้ำสายอย่างดีนะครับเป็นย้ำสายโดยใช้แรงมือตัวเองนะครับมันเลย บีบไม่ลง ใช้ทั้งหมด5เส้นนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราตัดสายเลยดีกว่าครับนี่ครับเราก็วัดแล้วก็ตัดสายใช้เลยนะครับจะได้ไม่ต้องระยงระยางเก็บสายไปมานะครับ แล้วก็ B บวก2นะครับก็เป็นขั้วนี้ บวก3ก็จะไปแบตลูกนี้ บวกลูกสุดท้ายนะครับแล้วก็วัดลูกสุดท้ายไม่ต้องตัดแล้วกัน แล้วก็วัดของ BMS นะครับผม แล้วก็ B บวก2กับ B บวก2ก็จะอยู่นี่แล้วก็สีเหลืองนะครับเป็น B3 นะครับ ก็สายเซตสุดท้ายก็ไม่ต้องตัดเหมือนเดิมครับ ครับทีนี้เราก็จะมาเข้าหางปลากันนะครับแล้วก็เอาหัวแรงบัดกรีนะครับความแน่นนะครับเราก็ปอกสายไฟกันก่อนนะครับผมสำหรับใครมีครีมปอกสายไฟก็จะง่ายนิดนึงนะครับทำให้งานเราไวขึ้นนะครับเราก็นำสายมาวาง คู่กันนะครับผมแล้วก็ทำการเข้าหัวเลยครับ ตอนนี้เราก็บัดกรีได้1เส้นแล้วนะครับแล้วเราก็จะบัดกรีกันไปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมสายเส้นที่2นะครับของอันนี้เป็นสีขาวแล้วก็ส่วน Active เป็นสีเขียวนะครับเราก็ดูให้ดีนะครับ เพื่อความแน่นอนเราก็เช็คก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเอา ตัวสาย BMS แล้วก็สายของตัว Active Balance เนี่ยมาเข้าเลยนะครับเพื่อจะได้ดูระยะนะครับให้มันได้พอดีนะครับผมโอเคเรามาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่า เราก็ดูนะครับสายแรกของเรา ก็จะต่อเข้าลบอันนี้นะครับแล้วก็สายที่2ก็คือสีเขียว สีเขียวคู่กับขาวอันนี้นะครับต่อที่แบตบวก1นะครับนี่ครับเราก็ยึดตัวน็อตนะครับเข้ากับขั้วแบตเลยนะครับ ก็ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นแบตบวกนะครับอันที่2นะครับก้อนที่2เราก็ใส่ ตัวขั้วแบตให้ครบก่อนนะครับ แล้วก็ไปแบตลูกที่2นะครับแบตลูกที่2ก็คือเส้นของ Active สีเหลืองนะครับแล้วก็เส้นของ BMS นะครับสีฟ้าผมก็ใส่บัตรบาร์นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับแหวนกันคลายก็ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ลูกที่3นะครับลูกที่3ก็จะเป็นสีขาวนะครับของ Active Balance ส่วนของ BMS นะครับก็จะเป็นสีเหลืองนะครับผม ก็ต่อขั้วลบของบัตรบาร์อีกฝั่งครับผม นี่นะครับเรียบร้อยแล้วก็ทีนี้มาสุดท้ายสุดนะครับก็จะเป็นขั้วบวกนะครับก็คือเส้นสุดท้ายสุดแล้ว นะครับ ตัวสุดท้ายของตัว Active Balance แล้วก็ BMS นะครับผม นี่เราก็จะใส่นะครับ นี่ครับทีนี้เราก็มาเช็คความแน่นอีกหนึ่งรอบนะครับผมหมุนย้ำให้แน่นนะครับเดี๋ยวเกิดการช็อตได้นะครับขั้วสุดท้ายก็จะเป็น B ลบนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองวัดกันนะครับว่าจะได้โวลต์นะครับตามที่เราต่อหรือเปล่าการวัดนะครับก็ผมก็เริ่มจากสีดำนะครับสีดำก็จะเป็นของขั้วแรกของแบตเตอรี่นะครับถ้าขั้วลบนี่นะครับไปกับ แบตคู่แรกก็จะเป็น 3.45 นะครับแล้วก็ 6.87 นะครับ .31 นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ 13.74 นะครับเรียบร้อยครับเราก็ทำการต่อ BMS ได้เลยครับ ครับเรียบร้อยครับ นี่เราก็ต่อ Active Balance นะครับ เรียบร้อยนะครับมีไฟขึ้นแล้วนะครับ เอาเป็นว่านะครับแบตเตอรี่พร้อมใช้งานแล้วนะครับตอนนี้ ทีนี้นะครับเราก็วัดจากขั้วก่อนจะผ่าน BMS นะครับผมข้อแรกก็คือวัดจากขั้วบวกขั้วลบของแบตเลยก็จะเท่ากับ 13.73 นะครับผมแล้วก็เดี๋ยววัดผ่านจาก BMS นะครับก็คือขั้วลบจะอยู่ตรงนี้นะครับขั้วบวกก็อยู่นี่นะครับเรียบร้อยนะครับเท่ากันเป๊ะนะครับผมเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือวิธีการสำหรับการต่อ BMS นะครับแล้วก็ตัว Active Balance นะครับสำหรับแบตลิเธียมฟอสเฟต CS นะครับผมจะใช้ตัว BMS นี้แล้วก็ Active Balance นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ